กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ พบกันวันนี้เช้าวันอาทิตย์ที่ 8 มิถุนายน ฝนก็พรำๆนะครับ เช้านี้ที่อุบลราชธานีนะครับ อากาศแหมนะสดชื่นนะครับ <laughs> เย็นสบายไปวิ่งก็ชิวๆนะ <laughs> แต่วิ่งเยอะไม่ได้แหมนะตากฝนในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ดูแลสุขภาพแหละนะครับ เอาช่วงนี้เด็กหงส์ก็ <laughs> แปลงร่างเป็นแพนด้านะครับ ขอบตาดำกันตามๆกันนะครับตั้งแต่ดีลเชเรมี่ฟริมปง <laughs> เชเรมี่ฟริมปงนะครับ Official ไปแล้ว จนถึงนาทีนี้นะครับ ก็มีแต่คำว่าจวน <laughs> จอนะครับ soon coming soon นะ Here we go comma soon <laughs> แหมนะ ดีระหว่างลิเวอร์พูลกับไบเออร์เลเวอร์คูเซนนะครับ ในกรณี การเจรจาซื้อขายนักเตะ ในช่วงตลาดเปิดปีนี้ถือว่าเป็นดีลที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างยิ่ง ข่าวกันมาเรื่อยๆแหละปล่อยไม่รู้ข่าวปล่อย หรือว่าข่าวเต้าหรือว่าแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือนะแหมมันเสนอข้อเสนอครั้งแรกถูกปฏิเสธไป ก็มีข้อเสนอครั้งที่สองตามมา ก็ยังไม่เป็นที่ตกลงกันได้ ตอนนี้ฟังว่ามีข้อเสนอครั้งที่ 3 แล้วนะครับ จากสโมสรลิเวอร์พูลให้กับต้นสังกัดไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับ แถมยังมีข่าว FC โคโลนมามีเอี่ยวด้วยอีกนะในฐานะที่เป็นผู้ให้กำเนิดใช้คำว่าอย่างนั้นแล้วกันนะ Academy FC โคโลน Florian Wirtz เนี่ยเขาเป็นเด็กสร้างเด็กปั้นของ FC โคโลนสมัยยังเป็นทีมเยาวชนอยู่นะครับ นั่นหมายความว่าตามกฎนะครับ ตามกฎ FC โคโลนอาจจะได้เปอร์เซ็นต์จากการซื้อขายนักเตะรอบนี้ระหว่างไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแล้วก็ FC กับลิเวอร์พูล FC นะครับ <laughs> นั่นทำให้ โอ้การตกลงค่าตัวนี่มัน วัน by วันนี่มันไม่พอสิแล้วนะครับ มันต้องมีออปชั่นมีอะไรอีกนะครับลิเวอร์พูลก็คงเจรจาเอาเงื่อนไขที่ดีที่สุดแหละนะครับ แต่ ไม่ว่า จะ จบลงที่สมมติว่าจบลงตกลงกันได้นะครับ ตัวเลขล่าสุดเนี่ยเป็นสถิติ สโมสรลิเวอร์พูล แน่นอนนะครับ จะ113ล้าน ปอนด์หรือ125ล้านปอนด์หรือ140ล้าน ยูโรหรืออะไรก็ช่างแหละนะครับเป็นสถิติของสโมสรลิเวอร์พูลแน่นอนโอ้โหเหลือเชื่อนะครับ120ล้านปอนด์เอากลมๆนะครับ120ล้านปอนด์ มัน5,000 5,000ล้าน 5,000 <laughs> ล้านบาทนะครับดีลนี้โอ้โห เหลือเชื่อ เหลือเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะ ทำลายขนบธรรมเนียมประเพณี โอ้ถ้าดีล Florian Wirtz จบได้แล้วก็เป็นสถิติแบบนี้ FSG นี่ <laughs> ต้องได้รับการสดุดี <laughs> สร้าง บรรทัดฐาน ใหม่ ให้กับ ลิเวอร์พูลนะครับ โอ้โหแต่ว่า ตั้งแต่ ดูฟุตบอลมานะ เอาล่ะฟุตบอล ในอดีตมันก็อาจจะไม่มี ข้อมูลข่าวสารภาพข่าว อะไรมากมายขนาดนี้นะครับ มีครั้งนี้นะครับปีนี้เลยโอ้โห เทคโนโลยีต่างๆ สื่อต่างๆคือตอนนี้มันไม่ใช่สื่อหลักอย่างเดียวนะครับต้องยอมรับเราเนี่ยก็แหมมันไม่ใช่สื่อหรอกแต่ว่าก็เสมือนเป็น เขาเรียกว่าอะไร ส่งต่อนะส่งต่อนะเล่าสู่กันฟัง <laughs> มาวิพากษ์วิจารณ์บ้างนิดหน่อยนะครับ โอ้มันหลากหลายมากนะครับเชื่อถือได้บ้างเชื่อถือไม่ได้บ้างเราก็เอาเป็นสีสันนะบางอย่างก็เป็นสีสันแหละนะครับในโลก โซเชียลยุคปัจจุบันนี้นะครับ โอ้โหเห็นภาพ ประวัติ รวมทั้ง ที่สำคัญนะครับ <laughs> ไอ้เจ้าตัวเองเนี่ย เขาก็เป็นสามารถให้ ข้อมูลข่าวสารได้ด้วยตัวเองอ่ะทั้ง พูดง่ายๆว่าไม่ใช่เฉพาะสื่อหลักที่ไปสัมภาษณ์โดย พวกผู้สื่อข่าวอย่างเดียวนะครับพวก reporter หรือ journalist นะครับ แหล่งข่าว <laughs> เจ้าตัวเป็นแหล่งข่าวเองนะครับ มีช่อง Facebook เพจ Instagram TikTok เอ้า <laughs> อะไรอีกอะ <laughs> ช่อง YouTube ของตัวเองด้วยซ้ำไป FC YouTube ของตัวเองก็มี โอ้โห เยอะแยะไปหมดนะครับ เพราะฉะนั้นข่าวมันเลยนะ เนี่ย สาเหตุที่เราต้องรอรุ้นจริงบ้างไม่จริงบ้าง ก็ติดตามหน่อยรอโอเคลียร์โทรศัพท์ไม่หลับไม่นอนต่อขอบตาดำกันตามกันนะครับ โอ้แต่เห็นฟอร์มของ Florian Wirtz ต้องสารภาพตรงๆนะครับ ก่อนที่ Florian Wirtz จะมีข่าวกับลิเวอร์พูลเนี่ย ไม่เคยได้ยินชื่อนี้ เข้ามาอยู่ในสารบบความทรงจำของเราเลยอ่ะ <laughs> สาบานได้นะอันนี้สาบานได้นะแล้วพอมีข่าวเราก็ไปดูนะไล่ดูเรื่อยๆโอ้ <laughs> นักเตะเยอรมัน อดีตปัจจุบัน หาฟอร์มที่จัดจ้าน พลิ้ว ลูกล่อลูกชน หนักหน่วง เรียกว่ากระชาก สับขาหลอกแบบ Florian Wirtz ไม่ได้คือเคยมีแต่ไม่ใช่นักเตะเยอรมันแน่นอน สไตล์เยอรมันนี่ไม่ใช่แบบนี้นะครับ Florian Wirtz โอ้เป็นลูกผสมแบบ ไม่แปลกที่ตอนนี้ค่าตัวจะถูกปั่นไปกว่า 5,000 ล้านบาทแล้วนะครับถ้าดีลนี้ ซึ่งข่าวว่ามีโอกาสสูงทีเดียวนะครับ เราก็รอลุ้นแหละโอ้ถ้าได้นักเตะลิเวอร์พูลได้นักเตะอย่าง Florian Wirtz มาร่วมทีมนะครับ Playmaker นี่ Playmaker เลยนะครับ น่าจะช่วยกันสร้างความสำเร็จให้กับสโมสรลิเวอร์พูลได้ โอ้โห ประวัติศาสตร์หน้าใหม่นะครับ เหลือเชื่อนะครับว่าลิเวอร์พูลส่งไม้ต่อจากเจอร์เกนคล็อปให้กับอาร์เนอร์ชล็อตจริงๆอาร์เนอร์ชล็อตเนี่ย ถ้าย้อนเนี่ยเหมือนกันแหละนะครับถ้าย้อนไปเมื่อปีก่อนขวบปีก่อนที่จะมีข่าวกับลิเวอร์พูลและจนกระทั่งมาทำทีมลิเวอร์พูลเนี่ย ไม่มีใครคิดว่า จะ กลายเป็นผู้จัดการทีมที่ ราศีจับนะครับ และก็ มี กึนนะครับเจ็ดแผนหรือกึน world class นะครับระดับโลกถ้า จบโรงเรียนลิเวอร์พูลอาร์เนอร์ ชล็อตก็น่าจะขึ้นชั้น เทียบชั้น เจอร์เกนคล็อป หรือแม้กระทั่งเป๊ป กวาร์ดิโอลาในชั่วโมงนี้นะครับคาร์โล อันเชลอตติ big name ทั้งหลาย ขึ้น ตำนานสโมสรลิเวอร์พูลได้ไม่ยากโอกาสมีนะครับโอกาสมี แม้ว่าจะยังไม่มีอะไรรับประกัน ความสำเร็จนั้นแต่ว่า ทิศทางการทำ ทีมของ อาร์เนอ ชล็อตรวมทั้ง แนวทางการบริหารทีมของกลุ่ม FSG และ ทีมงาน ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ ของลิเวอร์พูลชุดนี้ถือว่า เด็กของ เชียร์กันยาวๆนะครับ ตอนนี้ก็ อดหลับอดนอนกันแหละนะครับ Here we go ไม่ได้เรา มาพบกัน วันนี้มีฟุตบอลดีๆให้ชมอีกนะครับ2คู่เป็นอย่างน้อย ชิงที่3ยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับ ทีมชาติเยอรมัน ของ Florian Wirtz นี่แหละ <laughs> แหมน่าเสียดายนะครับ ทีมชาติเยอรมันชิงที่3กับ ทีมชาติฝรั่งเศส แล้วก็ คู่ที่2นะครับ นัดชิงชนะเลิศ ทีมชาติสเปน แชมป์เก่านะครับชิงชนะเลิศกับ โปรตุเกส 2 ทุ่มตี 2คืนนี้ มีสุขทุกคนนะครับ ยินดีที่พบกันวันนี้ สวัสดีครับ